สวัสดีครับผมวันนี้ก็ได้มา เที่ยวจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม จังหวัดกาฬสินธุ์ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรดังเกินหลวงปู่มหาศิลาแล้วนะครับ หลวงปู่ท่านก็เป็นที่รู้จักของลูกศิษย์ลูกหา ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับผม หลวงปู่ท่านก็ได้คอยต้อนรับญาติโยม รถเยอะมากเลยนะครับ รถเยอะมากเลยนะครับผม ผู้คนก็เยอะมากเลยนะครับ มาเพื่อที่จะได้ มาไหว้หลวงปู่ครับผม มาไหว้ นะครับตอนนี้ก็กำลัง เข้ามาภายในบริเวณวัดนะครับ เข้ามาภายในบริเวณพระธรรมอุทยานหลวงปู่มหาศิลานะครับผม นี่ครับผมเมื่อท่านเข้ามาท่านก็จะพบกับ ศาลาทำบุญนะครับ ศาลาที่ ให้ไหว้พระนะครับผม ให้ไหว้พระ นะครับก็ ก็ เป็นที่ฮิตก็คือท้าวเวสสุวรรณแล้วก็ เจ้าไข่นะครับเจ้าไข่ แล้วก็ถ้ามาอีสานก็ต้องมาเจอพญานาคนะครับ มาเจอพญานาคครับผม มาเจอพญานาคนะครับ ทีนี้เราก็ เดินมาตรงนี้ก็เป็น กุฏิหลวงปู่นะครับ ก็เป็น ก็เป็นหลวงกุฏิหลวงปู่นะครับกุฏิหลวงปู่เพิ่งสร้างเสร็จนะครับ หลวงปู่เพิ่งจะขึ้น เพิ่งจะขึ้น เข้ามาอยู่ที่กุฏิหลังนี้เมื่อไม่กี่วันนี้เองนะครับ เมื่อไม่กี่วันนี้เองนะครับผมนี่คือ กุฏิหลวงปู่ครับผม นี่เป็นกุฏิหลวงปู่นะครับ ตอนนี้ก็มีศรัทธา
ถวายน้ำ
สาธุชนนั้น ได้ กำลัง
นะขอให้ไหลมาทองไหลมาสาธุเด้อ
มารอ เพื่อที่จะได้
นะ
มาตอนมา
ก็
สักการะหลวงปู่นะครับ
มีโอกาสได้อยู่กับหลวงปู่ค่อนข้างนานนะครับนะ
นะครับ
ได้เจอหลวงปู่ครั้งแรกเนี่ยเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ประชาชน ประชาชนมา ประชนประชาชนก็ได้มาตั้งแต่เช้าแล้วครับ
นะครับแต่ก็เที่ยวไปเที่ยวมาแต่ก่อนนั้นไม่ได้อยู่นี่นะ
เนี่ยครับผมอันนี้ก็คือ
ท่านไม่ได้อยู่กาฬสินธุ์นะหลวงปู่ท่านอยู่ร้อยเอ็ด
บรรยากาศของ การที่
นะผมต้องเดินทางจากตรงนี้ไปกลับหนึ่งร้อยกิโลนะครับ
ผู้คนนั้น
นี่ครับไปแบบนี้เพื่อไปกราบท่านแล้วก็มา
กำลังรอ รอรอหลวงปู่นะครับผมดูสิครับท่านผู้ชม
นะ แล้วก็ได้อุปถาก
โอ้ประชาชนเยอะมากเลยนะครับ
แบบ
ประชาชนเยอะมากเลยนะครับ
จริงๆจังๆเริ่มจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับที่ท่านได้หายตัวไปจากวัดท่าประทับจังหวัดร้อยเอ็ด
ตอนนี้หลวงปู่ท่านยังไม่ลงมานะครับท่านก็อยู่ที่กุฏินะครับผม อ๋อ ท่านห้ามถ่ายวิดีโอที่ข้างในนะครับ
นี่ครับต้องใช้เวลาค้นหาอยู่หลายเดือน จึงจะเจอหลวงปู่นะครับ
เราก็ถ่ายข้างนอกก็แล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็คือประชาชน
เสียงไมโครโฟนผม
ก็มาจากสา ทุกสารทิศนะครับ ดูสิครับมารอหลวงปู่นะครับ นั่งเก้าอี้บ้างนั่งพื้นบ้างอะไรกันบ้างครับล้นลงไปนะครับ ล้นลงไปถึงข้างนอกเลยนะครับ เนี่ยครับผมนี่คือบรรยากาศนะครับ เนี่ยครับผม
อ่ะ นะครับ
นั่งอยู่เต็มเลยนะครับ
ก็มีโอกาสได้อุปถากหลวงปู่มาก็สิบกว่าปี
ประชาชน ครับ
นะครับในช่วงที่ท่านลำบากช่วงที่ท่าน
ประชาชนก็ ฝรั่งก็มีนะครับ
นอนอยู่ในป่าช้าเนี่ยสองปีเป็นสิ่งที่
ฝรั่งก็มีนะครับผม เนี่ยครับผมบรรยากาศภายใน
ค่อนข้างยากลำบากนิดหนึ่ง
ภายในวัดนะครับผม
หลวงปู่ไม่มีเงินสักบาท
นะครับผม
บาทเดียวก็ไม่มีตอนอยู่ในป่าช้านะ
นะครับ
แต่เนื่องจากหลวงปู่ท่านชอบเลี้ยงสุนัข
นะครับตอนนี้หลวงปู่ท่านก็
แมวอะไรเอาไว้ก็ซื้ออาหารมาให้มันทุกวัน
รอเวลาจะต้องเข้าพบหลวงปู่ก็ต้อง รอเวลาพบท่านนะครับ
ในสมัยนั้นผมเป็น
นี่ก็คือ บรรยากาศภายในบริเวณวัดนะครับผม
ไปลงสมาชิกสภาเทศบาลสมัยแรกได้เงินเดือนละห้าพันเจ็ดร้อยบาท
บรรยากาศภายในบริเวณรถจอดเต็มไปหมดนะครับ
นะครับต่อเดือนนะ
ทั้งหน้าวัดทั้งในวัดนะครับผม
แล้วก็เอาแบ่งหนึ่งพันห้าร้อยบาทถวายหลวงปู่ทุกเดือนทุกเดือน
ทั้งหน้าวัดทั้งในวัดนะครับ ก็มีรถมาจอดเยอะแยะเลยนะครับ
เพื่อให้ท่านได้
ก็มีประชาชนนั่งรอ
อาหารให้กับสุนัข
อยู่กัน
นะครับ
ทุกสารทิศเลยนะครับ
ก็สมัยท่านยังลำบากเนาะก็ถือว่า
ก็มีประชาชนนั่งรอกันอยู่ทุกสารทิศเลยนะครับ
ดีใจนะที่ทุกท่านมานะครับที่ทุกท่านตั้งใจ
มีประชาชนนั่งรอกันอยู่นะครับ
ได้บุญได้กุศลได้อานิสงส์ที่สูงมากนะครับ
เนี่ยครับผม ตรงนี้นะครับ
บุญได้ตอนไหนรู้ไหม ได้ตอนที่เราตั้งใจ
ก็ หลวงปู่ก็เพิ่งจะมาดังนะครับ แต่ก่อนท่านก็ไม่ดังอะไร นะครับ ท่านก็เพิ่งมาดังประมาณปีนี้เองนะครับ เพิ่งเพิ่งดังขึ้นมานะครับผม แล้วทีนี้ก็พอดังขึ้นมาก็อย่างที่เห็นนะครับ ประชาชนก็ มาจาก ทุกที่ทุกแห่งเลยครับ รถจอดเต็มเลยนะครับ หน้าวัดมีแต่ร้านค้าร้านขายครับผม เต็มไปหมดเลยนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ อันนี้ก็คือพามาดูนะครับผม พามาดูพามากราบหลวงปู่มหาศิลานะครับ แต่ว่า คนจะเข้าถึงท่านไม่ได้หรอก เพราะว่าประชาชนนั่งรออยู่สองสามร้อยคนนะครับ นั่งรออยู่สามสองสามร้อยคนนะครับ ผมก็เลย ออกมาอยู่ดูข้างนอกนะครับผม ครับผมอันนี้ก็คือ บรรยากาศภายในบริเวณวัดนะครับที่ผ่านมานะครับผม ก็ พาท่านผู้ชมมาชมนะครับหลวงหลวงปู่นะครับ หลวงปู่มหาศิลา ตอนนี้ท่านยังไม่ออกมานะครับ ก็ผมก็ว่าจะไปที่อื่นกันต่อก็คงจะไม่รอนะครับ คิดว่าประมาณนั้นนะครับผม ก็ขอขอบคุณประชาชนเอ่ยขอบขอบคุณแฟนคลับทุกท่านนะครับที่ ได้ คอยติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมสวัสดีครับ